จะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วดูสภาพสิเนี่ย แต่งตัวแบบเนี้ยยังกล้าเข้ามากินอาหารในร้านหรูๆอีกนะ
เช็คบิลครับ
รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า ทั้งหมด 850 บาทค่ะคุณลูกค้า
ไม่ต้องทอนนะครับ น้องครับ เจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยก็ดีนะครับ คนอย่างน้องไม่อยู่ในสายตาพี่หรอก
นึกว่าตัวเองหล่อตายแหละ หน้าอย่างกับสังกะสี
คิดเงินด้วยครับ
เออ 80 บาท
พี่ๆคะใครที่อยากจะได้ครีมกันแดดนะคะ ที่สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของโมเดอร์นาค่ะเห็นไหมคะว่าเนื้อครีมเนี่ยเกลี่ยง่ายซึมไวมากๆนะคะ พอนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้ประมาณ 30 วิเนี่ยสามารถลงน้ำได้เลยนะคะ ใครที่จะไปทะเลนะอ่ะเดี๋ยวน้อง test กันน้ำให้ดูเลยนะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่กันนะคะ ครีมกันแดดเนี่ยจะไหลมากับน้ำเลย มันจะหลุดไปเลยนะคะ แต่ตัวนี้สามารถกันได้เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ทาแล้วกับไม่ได้ทา เห็นไหมคะ
จ่ายเป็นเศษเหรียญ โคตรทุเรศเลย ถ้าไม่มีเงินเนี่ย วันหลังไม่ต้องเสอะเข้ามาในร้านหรูแบบนี้อีก อี สภาพยังกับขอทาน ยังกล้าเข้ามานั่งกินในร้านหรูๆอีก อีสกปรก
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่โอ๊ต
ขอบใจมาก นึกไงถึงแวะมาหาพี่ได้เนี่ย
หนูเอากระเช้าของขวัญปีใหม่มาให้พี่แล้วก็คิดถึงพี่ด้วยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่โอ๊ตแวะไปทานข้าวที่ร้านหนูเลยอะ
พี่เพิ่งกลับไปเมื่อตอนเที่ยงนี่เอง
จริงเหรอคะ แล้วอาหารอร่อยไหมคะ
อาหารอร่อยดี ร้านสะอาดสะอ้าน บรรยากาศก็ดี แต่เสียอย่างเดียว
อะไรคะ
พนักงานเสิร์ฟไม่น่ารักเลย
คนไหนคะ
ผู้หญิงผิวคล้ำๆหน่อย ปากห้อยๆหน่อย
อ๋อ นา แล้วเขาเป็นยังไงอะคะ
เขาไม่มีมารยาท พูดจาดูถูกเหยียดหยามไม่ให้เกียรติลูกค้าเลย
แต่ว่าหนูไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ก็เพราะเจนไม่เคยอยู่ร้านตลอดไง อยากเห็นกับตาไหมล่ะ พรุ่งนี้พี่จะเข้าไปที่ร้านอีก
อีลุงขอทานนี่อีกแล้ว นี่ลุง ถ้าไม่มีเงินเนี่ยไปนั่งกินอาหารข้างทางดีกว่ามั้ง
ผมขอข้าวผัดจานหนึ่งครับ
รีบๆกินแล้วก็รีบๆออกไปซะเหม็นสาบคนจน
คิดเงินด้วยครับ
80 บาท เอาเหรียญมาจ่ายอีกแล้ว นี่ลุงเป็นแค่ขอทานยังเสือกอยากมากินร้านหรูอีก
มีปัญหาอะไรนะ
คุณเจนก็ดูสภาพมันสิคะยังกับขอทานเนี่ย
ขอทานไม่ใช่คนเหรอ แล้วเหรียญไม่ใช่เงินหรือไง ลูกค้าทุกคนเข้ามาในร้าน ต้องได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกัน
แต่คุณเจนคะ
คุณไม่เหมาะที่จะทำงานด้านบริการหรอก คุณไร้มารยาท ดูถูกคนจากเปลือกนอก
นี่ไอ้ขอทาน แกคิดว่าแกเป็นใครถึงกล้ามาพูดแบบนี้กับฉันฮะ
พอได้แล้วนะ ขอทานที่เธอกำลังดูถูก คือพี่ชายแท้ๆของฉัน และเขาก็เป็นเจ้าของเงิน ที่ลงทุนทำร้านนี้
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ คือฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะ ว่าคุณคือพี่ชายของคุณเจน คือ ฉันเห็นคุณแต่งตัวแบบนี้ ฉันก็เลยคิดว่าคุณเป็น
คิดว่าผมเป็นขอทาน ผมจะบอกอะไรให้นะคุณ คนจนคนรวย ไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า แล้วคนที่รวยจริง เขาไม่จำเป็นต้องอวด พฤติกรรมที่คุณกำลังทำอยู่ เหมือนคนที่ไร้การศึกษา ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ ขอทานบางคน ยังมีจิตใจสูงกว่าคุณซะอีก
นะ ฉันว่าเธอไม่เหมาะที่จะทำงานในร้านของฉัน ฉันไล่เธอออก
คุณเจนคะ ฉันขอโทษนะคะ คุณเจน คุณเจนให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ตอนพูดตอนทำทำไมไม่คิด มาสำนึกผิดอะไรตอนนี้ มันสายไปแล้วนะ ออกไปจากร้านฉันซะ
ประตูอยู่ทางนั้น แต่งตัวหรูหราไม่ได้แปลว่ารวย แต่งตัวธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้แปลว่าจน คนรวยจริงไม่จำเป็นต้องพูด และคนที่ดูถูกคนอื่นจากภายนอก สุดท้ายจะกลายเป็นคนที่น่าเวทนาที่สุด
สวัสดีค่ะ
รุ่นนี้มี ไซส์ไหมครับ
รุ่นนี้เหลือแต่ไซส์เล็ก คุณคงใส่ไม่ได้อะค่ะ
แล้ว รุ่นนี้ครับมีไซส์41ไหมครับ
คุณแน่ใจว่าจะซื้อคู่นี้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณแน่ใจว่าจะซื้อคู่นี้จริงๆ ฉันจะไปเช็คของในสต็อกให้ค่ะ
คุณ ผมยังไม่ได้ลองเลยผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แบบนี้ ฉันก็เสียเวลาเสียแรงเปล่าๆเลยสิคะ
นี่คุณ นี่มันหน้าที่คุณไม่ใช่เหรอครับ
เจน เดี๋ยวเธอ ไปดูแลลูกค้าคนนั้นหน่อยนะ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชายคะ สนใจคู่ไหนสามารถลองก่อนได้นะคะ
คู่นี้42มีไหมครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการลองแบบไหนเหรอคะ
รุ่นนี้ไซส์41มีไหมครับ
ไซส์41มีค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
สองชุดนี้นะครับ
สักครู่นะคะ
ครับ ขอดูอย่างอื่นก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ลูกค้ารอนาน พอดีสีที่ลูกค้าชอบมันหมดอะค่ะ ดิฉันก็เลยเอารองเท้าแบบเดียวกันแต่คนละสีมาให้ลูกค้าลองดูค่ะ และมีอีกหลายแบบที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเป็นเบอร์41หมดไซส์ที่ลูกค้าใส่ได้หมดเลยค่ะ
ครับ โอเค อืม ใช่ไหมขอว่า โอ้สีแดงโอ้ย โอเคชอบเลยเนี่ย เออ นี่น้องเป็นพนักงานใหม่เลยครับ
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันที่สองอะค่ะ
อืม ที่เหลือนี้ไม่ต้องลองแล้วนะ
เออ คุณลูกค้าไม่ชอบเลยเหรอคะ
อืม ผมเอาทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ครับ เดี๋ยวคุณช่วยไปใส่ถุงให้เลยนะ แล้วเก็บตังค์ด้วย
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ เออ ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ พอดีหนูยังไม่ชินนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณลูกค้าคะ พอดีว่าบัตรของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านนะคะ มันรูดเต็มแล้วอะค่ะ
บัตรไม่ผ่านเหรอครับ งั้นไม่เอาแล้วครับ
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองค่ะ พอดีน้องเขาเพิ่งมาใหม่ ทำอะไรก็ค่อนข้างช้าค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้คุณลูกค้าเองนะคะ
ผมว่าอย่าดีกว่าครับ ผมอยากให้น้องเขาจัดการให้อ่ะ ผมมีเวลาว่างเยอะ ค่อยๆทำก็ได้ไม่รีบครับ ค่อยๆทำก็ได้น้อง
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้า โอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ที่รักคะ ได้ของเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้ว ไปงั้นเรากลับกันเถอะ
คุณนิวัฒน์คะ สินค้าล็อตใหม่ของเราจะเข้าในวันที่
เดี๋ยวผมเช็ดให้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ผมคุณหอมมากเลยนะครับ
คุณจะทำอะไรคะ
คืนนี้ ไปสระผมให้ผมหน่อยสิ
คุณพูดบ้าอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เขาจะลวนลามฉันค่ะ
คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขามาอ่อยผม นี่คุณฟังนะ ผมมีภรรยาแล้ว ผมรักภรรยาของผมมาก คุณน่ะเลิกมาอ่อยผมได้แล้ว
ผู้จัดการคะ
มีอะไรมีอะไร
เด็กฝึกงานที่ผู้จัดการพาเข้ามาชอบเล่นหูเล่นตาให้ท่าคุณนิวัฒน์หนูว่าผู้จัดการไล่เขาออกเลยนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ทัศลิน ไหนลองเล่ามาสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้จัดการคะ คุณนิวัฒน์เขา ลวนลามหนูค่ะ
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ
คุณนิวัฒน์ คุณทำเรื่องน่ารังเกียจกับพนักงานบริษัทเราได้ไง ถ้าขืนคุณยังทำแบบนี้ต่อไปอีกเนี่ยผมไม่เอาคุณไว้แน่
คุณผู้จัดการ คุณอย่ามาใส่ร้ายผมได้ไหม ไหนอะหลักฐาน ไม่เห็นมี ถ้ามีคุณก็ออกมาให้ผมดูสิ คุณลืมไปแล้วเหรอครับว่าผมเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทนี้ พรุ่งนี้เนี่ย คุณต้องพาเด็กคนนั้นมาหาผม แต่ถ้าคุณไม่พามาแล้วก็ สัญญามูลค่า25 ล้านเนี่ย ผมก็จะไม่เซ็น แต่ว่า ถ้าคุณพาเด็กคนนั้นมาหาผมได้ แล้วทำให้ผมพอใจแล้วก็ ผมก็จะยอมเซ็นสัญญาให้นะ คุณลองคิดดูสิ ว่าคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่จากการเซ็นสัญญาครั้งเนี้ย
ทัศลิน คุณต้องไปพบคุณนิวัฒน์
นี่ ผู้จัดการไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดใช่ไหมคะ
ถึงผมจะเชื่อคุณเนี่ย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าเราไม่มีหลักฐาน เราก็เอาผิดเขาไม่ได้ เพราะคุณนิวัฒน์ เป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัท
อย่าแตะต้องตัวฉันนะคะ
ผมบอกคุณแล้วไง ว่าไม่มีใครทำอะไรผมได้หรอก คนในบริษัทคุณ หรือผู้จัดการของคุณ ก็ทำอะไรผมไม่ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ส่งตัวคุณมาให้ผมอยู่ดี ถ้าคุณปฏิเสธผมแล้วก็ ผมจะทำให้คุณเสียชื่อเสียง อับอายจนไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ ถ้าคุณทำให้ผมพอใจเนี่ย ผมจะตอบแทนคุณอย่างงามเลยนะ ผมจะให้ผู้จัดการของคุณเนี่ย รับคุณเข้าทำงาน แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้คุณด้วย
อย่านะคะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
เปลี่ยนจากแจ้งความเนี่ย เป็นให้ความร่วมมือดีกว่าไหมครับ
คุณนิวัฒน์ คุณทำเกินไปหรือเปล่า
ทำเกินไปเหรอ เกินไปแล้วยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญฝึกงานต่อได้เลย
นี่แกกล้าตบฉันเหรอฮะ สัญญา 25 ล้านเนี่ย แกไม่อยากได้แล้วใช่ไหม
จะ50 ล้านหรือว่า100 ล้านเนี่ย ผมก็ไม่ยอมให้คุณมารังแกหรือว่าลวนลามผู้หญิงแบบนี้หรอก
ลวนลาม คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ผมเนี่ยนะลวนลามเขา คุณ ดูนี่ ผมแต่งงานแล้วนะครับ ผมมีภรรยาแล้ว และผมก็รักภรรยาของผมมาก คนของแกเนี่ยแหละ ที่กำลังใส่ร้ายฉันอยู่
คุณรักภรรยาของคุณมากใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้ภรรยาของคุณ ดูด้วยดีกว่าไหม เพราะคุณนิวัฒน์ เป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัท ในเมื่อไม่มีหลักฐาน เราก็หาหลักฐานเพิ่มสิ
อ้าว มาสักทีนะผู้จัดการ พนักงานในบริษัทของคุณเนี่ย หาเหยื่อเก่งมากเลยนะครับ วันที่มา present งานกับผมเนี่ย เขาก็แต่งตัวเกินพอดี ผมรู้นะ ว่าเขาจะมายั่วผมอะ เราเป็นผู้ชายเหมือนกันเนี่ย ผมว่าคุณก็คงจะรู้ว่าผมหมายความว่าไง
ผมรู้ครับ ผมรู้ว่าคุณ เป็นผู้ชายที่แตกต่างจากผม เพราะฉะนั้นบริษัทของเรา ขอยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่เซ็นไว้กับคุณ
นี่คุณว่าอะไรนะ
บริษัทของเราเห็นด้วยกับการปกป้องผู้หญิง และถ้าหากคุณต้องการไปตรวจเช็คร่างกายที่คุณโดนพนักงานของเราตบเนี่ย บริษัทของเรา ยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
คุณผู้จัดการ คุณลองคิดดูดีๆก่อนนะ ว่าคุณจะรับผิดชอบผมไหวไหม
นี่เป็นคำตัดสินของบริษัทครับ บริษัทของเรา ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุภาพสตรี เพราะฉะนั้น เราจึงให้เกียรติผู้หญิง และปกป้องเพศหญิง ทำการค้าอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการคอร์รัปชัน นี่คือกฎพื้นฐานของบริษัทของเราครับ
งั้นจากนี้ไปเนี่ย บริษัทของคุณก็จะสูญเสียลูกค้ารายใหญ่อย่างผมไป คุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ผมว่าคุณพูดผิดนะ คนที่เสียใจเนี่ย คือคุณมากกว่า
ที่รัก รักมาพอดีเลยอ่ะ บริษัทของพวกมันเนี่ย กำลังจะยกเลิกสัญญากับเรา คุณต้องรีบจัดการนะ
ทำเรื่องชั่วๆไว้ ยังจะมาแก้ตัวอีก
เออ รักคุณฟังผมอธิบายก่อนนะผม
นโยบายของบริษัทเราก็เหมือนบริษัท PNK เราให้เกียรติและให้ความสำคัญ ต่อต้านการถูกรังแกจากฝ่ายตรงข้าม ฉะนั้นฉันขอเซ็นสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งฉบับ และเพิ่มราคาให้อีก 10% ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตามฉันมา